ผมอยู่กับกรรมการกสทชที่ดูแลด้านกฎหมายนะครับดรสุทธิพลทวีชัยการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เวลาผู้บริโภคเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์ไปสักระยะหนึ่งอึดอัดข้องหมองใจจะไปบอกกับผู้ให้บริการเนี่ยนะปรากฏว่าเฮ้ยเราเถียงอะไรไม่ขึ้นเพราะว่าสัญญาเนี่ยพอตอนเขียนตอนเปิดเบอร์เนี่ยเขาล็อกไว้หมดเลย
ครับ ครับ
วันนี้กสทชเข้ามาแล้วช่วยตรงนี้ได้ไหมครับมันเหมือนกับมัดมือไปแล้วอะฮะ
ในตัวกฎหมายเองเนี่ย
ครับ
ระบุไว้ทั้งในส่วนของพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม
ครับ
และก็ในส่วนของตัวประกาศของเราเนี่ยประกาศของเรามีประกาศว่าด้วยแบบสัญญามาตรฐาน
อืม ครับ
คือหมายความว่าผู้ที่เขาจะให้บริการเนี่ยก่อนที่เขาจะออกตัวสัญญาแบบสัญญาเนี่ยเวลาเราไปใช้บริการโทรศัพท์มือถือเราต้องกรอกแบบฟอร์มใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับโอ้ยาวเหยียดเลย
อ่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ดูหรอก
เซ็นครับเซ็นอย่างเดียว
อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแบบสัญญาตรงนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องส่งมาให้เราเห็นชอบก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเป็นตัวที่คุมกติกาได้เพราะว่าตัวตัวสัญญาเนี่ยแบบสัญญาเนี่ยที่เราจะใช้กับบุคคลทั่วๆไปนะครับผู้ที่ใช้บริการต่างๆเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ออกโดยผู้ให้บริการเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นเงื่อนไขขั้นต่ำ
ฮะ ครับ อืม ครับ อืม ฮะ อืม
ที่ผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องมีไว้เพื่อจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้ใช้ณขณะนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป
อืม ครับ
มันมีตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมาเช่นนอกจากผู้ให้บริการแล้วก็มีผู้ให้บริการเสริมแล้วผู้ให้บริการเสริมเนี่ยส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส ส่งอะไรเข้ามาเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วเราจะทำอย่างไรใช่ไหมฮะในตัวแบบสัญญาเดิมเนี่ย
ครับ อืม
ก็ไม่ได้พูดถึงก็ไปเน้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้บริการกับผู้ใช้บริการคราวนี้เอาแล้วผู้ผู้ใช้บริการโอเค
ครับ อืม อืม ครับ
อ่ายังเป็นผู้ใช้บริการเดิมอยู่แต่ว่าผู้ให้บริการมีผู้ให้บริการเสริมเกิดผู้ให้บริการเสริมไปทำอะไรเกิดความเสียหายขึ้นมาจะทำอย่างไร
อืม ไอ้ตัวนั้นเขาไม่ได้อยู่ในสัญญาผู้ให้บริการเสริมใช่ไหมฮะ
ครับแต่เราเขียนได้
แล้ว
อ่าเราก็เขียนได้เพราะฉะนั้นในในตัวแบบ
อ่า ครับ
มาตรฐานสัญญาเนี่ยที่ทางโอเปอเรเตอร์ที่เขาได้รับใบอนุญาต
ครับ
สามจี เนี่ย
ครับ
เขาจะเปิดบริการต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาก็ส่งมาให้เราตรวจคราวนี้เราก็ดูว่าเงื่อนไขในบางอย่างเนี่ยมันไม่ครอบคลุม
อืม อืม ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งมาตรวจแล้วเราพิจารณาเนี่ยพิจารณาไปแล้วสองครั้ง
อืม
นะครับมันก็เป็นแบบสัญญาที่เกิดเขาเขียนมาแบบเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมีประเด็นอะไรต่างๆที่เราต้องการว่าเอ๊ะถ้าเรามีการปรับปรุงถ้าเราให้เขาปรับปรุงเนี่ยแล้วจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยได้เพิ่มขึ้นไหมยกตัวอย่างเช่นเขาก็พูดว่าจะมีการให้บริการเสริม
ฮะ ฮะ อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าผู้ให้บริการเสริมหมายความว่าอย่างไรเราก็คิดว่าควรก็จะต้องเติมไปว่าในกรณีที่เกิดไปผู้ให้บริการเสริมไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วผู้ให้บริการเสริมมันอยู่นอกความสัมพันธ์นะครับอยู่นอกกติกาที่เราจะเอื้อมไปถึงได้เราก็เขียนไปเลยว่าถ้าหากว่าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ผู้ให้บริการเนี่ยรับผิดชอบร่วมกับผู้ให้บริการเสริมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ให้บริการต้องระมัดระวังแหละ
ครับ อืม อืม ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่านั่นอย่างหนึ่งคือในเนื้อหาของ สัญญาที่เราไปใช้วันเปิดเบอร์ก็จะมีสถานะระหว่างผู้ขอใช้บริการผู้ให้บริการ
ใช่ครับ
แล้วก็เงื่อนไขสำคัญสำคัญที่ต้องต้องระวังอ่ะต้องกาไว้เลยว่าตรงนี้ต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีเนี่ยตรงไหนบ้างที่กสทชเข้าไปช่วย
ก็ต้องดูก็ต้องดูที่ว่าเดิมทีเดียวที่เขาส่งมาเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ก็จะมีเงื่อนไขในส่วนของตัวอัตราค่าบริการเขาก็บอกอ่าเขาบอกว่าอัตราค่าบริการเนี่ยให้เป็นไปตาม
อัตราค่าบริการ ครับ
ประกาศเรื่องของอัตราค่าบริการขั้นสูงซึ่งกสทชจะประกาศกำหนดคราวนี้มันก็จะเป็นปัญหาเกิดช่องว่างละ
อืม อืม ฮะ
แล้วก่อนที่กสทชจะประกาศกำหนดละแล้วตรงนี้จะคุมอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเติมให้มันครบถ้วน
อ่า อ่าฮะ อืม
ก็จะต้องเติมว่า ให้เป็นไปตามเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตและประกาศกสทช
อืม
เกี่ยวกับอัตราค่าบริการขั้นสูงที่จะกำหนดต่อไป
นี่แหละตรงนี้แหละกสทชจะเห็นแทนผู้บริโภค
ตรงนี้เราจะต้องเติม ใช่ครับ
นะฮะอันนี้อย่างหนึ่งคือเรื่องของอัตราราคา
ใช่ครับ
อ่าอีกมีอีกไหมครับ
ก็คือเรื่องของการแจ้งข้อมูล
อ่า
การแจ้งข้อมูลเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของค่าบริการอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คุณจะต้องแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้บริการเนี่ย
ครับ
เดิมทีเดียวในตัวสัญญาที่ส่งมาเนี่ยเฉพาะในพื้นที่ที่กำหนดไว้
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ทำไม่ได้คือเวลาคุณแจ้งข้อมูลคุณต้องแจ้งข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้บริการตรงนี้ก็จะมีการปรับขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูในตัวสัญญาเนี่ย
อืม ครับ
ที่เงื่อนไขเนี่ยที่ทางกสทชจะเห็นชอบได้เนี่ยในกฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่าหนึ่งจะต้องมีข้อกำหนดเกี่ยวกับหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้รับอนุญาตและผู้ใช้บริการที่ชัดเจนและเป็นธรรม
ครับ
ประการที่สองจะต้องมีข้อกำหนดเกี่ยวกับมาตรฐานการให้บริการของผู้รับอนุญาตนะครับประการที่สามต้องมีข้อกำหนดเกี่ยวกับประเภทและขอบเขตการ
อืมอืม อืม
ค่าใช้จ่ายในการให้บริการอย่างครบถ้วนเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็จะต้องมีข้อกำหนดรับรองไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากที่กำหนด
ตอนนี้เสร็จหรือยัง
ตอนนี้เขาส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้ว
นะครับส่งมาแล้วแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็ได้พิจารณา
ครับ
ไปครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เข้ามาครั้งที่สอง
อืม
เราก็มีคอมเมนต์ไปนะครับคราวนี้เนื่องจากผมรับผิดชอบในเรื่องกฎหมาย
ครับ ครับ
คุณหมอประวิตรรับผิดชอบเรื่องของคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ทั้งคู่มีความเห็น
แพ็กกันมาเลย
เยอะมากเลย
อ๋อฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นกรรมการก็เลยบอกว่า เขาจะเริ่มเปิดบริการเนี่ยทางค่ายมือถือเนี่ยต้นเดือนพฤษภาคมแต่ถ้าเกิดมีหลายประเด็นสิบยี่สิบประเด็นเนี่ย
ใช่ ฮะ อืม
แล้วแล้วมาใช้ที่ประชุมอย่างเงี้ยมันก็ยังจะจะได้ข้อข้อยุติลำบากก็เลยให้สองคนไปดูเลยแล้วการประชุมกทคครั้งต่อไปเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับเราบอกเลยว่าในครั้งนี้จะได้ข้อยุตินะครับเมื่อได้ข้อยุติเนี่ยเราก็สั่งให้ทางบริษัทที่เขาส่งสัญญามาแก้ไขให้ถูกต้อง
ครับ ค่อนข้างล่าช้าหน่อย ฮะ อืม ครับ อืม ครับ
และเพื่อที่จะให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างชัดเจนเนี่ยก็คงจะเชิญผู้ประกอบการทั้งสามรายเนี่ยมาปรึกษาหารือกันเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องของแบบสัญญาอย่างเดียว
ครับ อืม
มันก็จะมีเรื่องของแผนความรับผิดชอบต่อสังคม แผนการคุ้มครองผู้บริโภค
เพราะฉะนั้นให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์ที่ไปเปิดเบอร์ สามจี ในวันเปิดเบอร์และดูสัญญาเนี่ยมั่นใจได้ว่าสัญญานั้นเป็นธรรมแน่นอนเพราะผ่านการกลั่นกรองมาจากกสทชแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณครับ <laughs>
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ